คุณเคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดคิดข้ามมิติไปยังสังคมดึกดำบรรพ์กลายเป็นเด็กดึกดำบรรพ์อายุเพียง10 ขวบ ที่นี่ไม่เพียงแต่ต้องอดอาหาร3 วัน 9 ครั้ง แต่ยังไม่มีแม้แต่กางเกงในสักตัว แต่คุณกลับไม่หวั่นไหวเลย ด้วยประสบการณ์ในชาติก่อน คุณจะยืนหยัดในสังคมดึกดำบรรพ์นี้ได้ นั่นคือแผ่นไม้ถือ ตอนนี้คนในเผ่ามองดูคุณที่กลับมาพร้อมกับของเต็มมือ ทุกคนต่างร้องเสียงดังด้วยความดีใจที่ริมฝั่ง ผู้ชายรีบเข้ามาช่วยกันขนแร่ลง แต่คุณกลับขมวดคิ้ว ตอนนี้คนในเผ่ามีมากขึ้น จะจัดวางอย่างไรกลายเป็นปัญหาใหญ่ ถ้ำเดิมคับแคบและแออัด ที่พักไม่พอสำหรับคนจำนวนมากขนาดนี้ ไม่มีทางเลือก ทุกคนจึงต้องตั้งเต็นท์ในพื้นที่ว่างภายในกำแพง โชคดีที่คนเผ่าหนูดำไม่ค่อยมีพิธีรีตอง พวกเขาคุ้นเคยกับการอยู่เต็นท์อยู่แล้ว ยิ่งมาถึงเผ่าฮั่น เห็นเนื้อสัตว์และหนังสัตว์กองเป็นภูเขา มีสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ที่กระฉับกระเฉงอีกมากมาย ใจมันช่างเบิกบาน ไม่พูดอะไรรีบลงมือตั้งเต็นท์ทันที แล้วคุณก็บอกทุกคนว่า ต่อไปนี้การเข้าห้องน้ำจะต้องทำในที่ที่กำหนดไว้เท่านั้น นั่นคือปุ๋ยธรรมชาติ ห้ามปล่อยให้เสียเปล่า จัดการเรื่องเต็นท์เรียบร้อยแล้ว คุณหันไปสั่งคนง่อยทันที ช่วงนี้คุณต้องเผาเครื่องปั้นดินเผาเพิ่มอีกหน่อย ให้คนในเผ่าใหม่ใช้ แล้วก็เผาโอ่งน้ำเพิ่มอีกด้วย อันนั้นฉันจะใช้ คนง่อยได้ยินแล้วรู้สึกไม่ค่อยพอใจ พวกเราพากลับมาหลายคนแล้ว ตอนนี้ไม่สนใจเด็กหรือยังไง คุณชมเขาเหมือนกับชมเด็ก เรื่องของเด็กให้พวกปากใหญ่ทำไปก่อน รอให้ถึงขั้นตอนสุดท้ายค่อยให้คุณลงมือ ตอนนี้ไปทำเครื่องปั้นดินเผาก่อน คุณเป็นมือหนึ่งในการทำเครื่องปั้นดินเผาของเผ่า ของคนอื่นฉันไม่ชอบ พอได้ยินคำนี้ ความไม่พอใจในใจเขาก็หายไปในทันที ล่อจือจือรับประกันว่าจะทำอาหารให้อร่อย ทุกคนร่วมมือกันทำงานอย่างวุ่นวายจนถึงเย็น กระท่อมทรงโดมที่เรียบง่าย ถูกสร้างขึ้นราวกับเวทมนต์ ตอนเย็นทั้งคนเก่าและคนใหม่นั่งล้อมวงกัน กินอาหารเย็นมื้อแรกอย่างครึกครื้น ระหว่างมื้ออาหารทุกคนพูดคุยและหัวเราะ ความสัมพันธ์ระหว่างคนในเผ่าก็ค่อยๆใกล้ชิดกันมากขึ้น หลังจากทานอาหารเช้าแล้ว ผู้ชายก็มารวมตัวกัน ด้วยความกระตือรือร้นในการศึกษาอาวุธที่คมกริบและเครื่องมือที่ประณีตของชนเผ่าฮั่น ส่วนผู้หญิงก็ไม่ว่าง พวกเธอนั่งล้อมวงกัน แลกเปลี่ยนวิธีการสานรองเท้าฟาง และตะกร้าจากเถาวัลย์ ผู้มาใหม่ก็เรียนรู้อย่างถ่อมตัวอยู่ข้างๆ พร้อมกับค่อยๆซึมซับคำศัพท์ในภาษาจีน ในขณะที่ทุกคนกำลังทำงานของตัวเองอย่างขมักเขม้น คุณกลับถือพลั่วทองแดง และเข็นรถเข็นเล็กๆ วุ่นวายอยู่แถวคอกสัตว์และห้องน้ำอย่างลับๆ เหตุการณ์นี้ถูกผู้เฒ่าเห็นเข้าโดยบังเอิญ ผู้เฒ่าเดินเข้ามาด้วยความสงสัยและถามว่า คุณขุดหลุมส้วมทำไม ของข้างในนั้นยังมีประโยชน์อะไรอีกเหรอ คุณได้ยินคำพูดนี้ก็โมโหไม่น้อย ตอบกลับไปด้วยอารมณ์ไม่ดีฉันไม่ได้ขุดของหนัก แต่ขุดดินข้างหลุมส้วม ผู้เฒ่าผู้แก่ยิ่งงงเป็นไก่ตาแตก ไม่เข้าใจเลย หัวหน้าต้องการดินพวกนั้นไปทำไมเหรอ เผาเครื่องปั้นดินเผาก็ไม่ต้องใช้ คุณควรคิดหาวิธีขุดหินให้เร็วขึ้น นี่ไม่ใช่เพราะมีคนในหมู่บ้านเพิ่มมาอีกมาก หินในหมู่บ้านเราก็แทบจะไม่ไหวแล้ว คุณเก็บความโกรธไว้เต็มท้อง คุณพูดด้วยความไม่พอใจว่าไม่มีเงื่อนไข ฉันกำลังเตรียมตัวอยู่ ขุดดินนี้ก็เพื่อเปิดเมืองหิน พอแล้วอย่ามายุ่ง ฉันรู้ดีอยู่แล้ว ท่านผู้อาวุโสยืนมองดูคุณที่กำลังยุ่งอยู่ เต็มไปด้วยความสงสัยว่าการขุดดินจะสามารถเปิดเมืองแร่ได้หรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงข้ออ้างของหัวหน้า จริงๆแล้วคุณรู้ดีอยู่แล้ว ดินบริเวณนี้และใกล้ห้องน้ำมีดินประสิว สามารถสกัดออกมาเพื่อทำระเบิดได้ มือดีมาก ฉันชื่อมู่ปิงจู ขอบคุณที่ช่วยฉันเมื่อกี้ คุณเป็นนักเต้นใช่ไหม คุณไม่ตอบ แม้แต่ตาเองก็ไม่ยอมเปิด มู่ปิงจูรู้สึกว่าคุณยอมรับแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้ายิ่งกว้างขึ้น คุณก็จะเข้าป่าใหญ่หลิงหนานด้วยเหรอ คุณมีทักษะการต่อสู้ที่ดีมาก ฉันกำลังมองหายาวิเศษอยู่ อยากจะจ้างคุณมาคุ้มกันฉันสักพัก เดือนละ100,000 บาท ถ้าหายาวิเศษที่ฉันต้องการเจอ จะมีรางวัลเพิ่มเติม คุณยังคงหลับตาอยู่ เขาตอบกลับมาอย่างเย็นชาว่าไม่สนใจ มู่ปิงจู้ถอนมือกลับไปอย่างนุ่มนวล รอยยิ้มบนใบหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ฉันยังคงขอบคุณที่คุณช่วยชีวิตฉัน ฉันสามารถรู้ชื่อของคุณได้ไหม คุณยังคงเงียบไม่พูดอะไร มู่ปิงจู้ยิ้มอย่างอึดอัด ไม่ได้พูดคุยต่อ1 ชั่วโมงต่อมา รถบัสเข้าสู่เมืองลอสแอนเจลิส รถยังไม่ทันจอด ก็มีกลุ่มคนรีบวิ่งเข้ามา ถือป้ายในมือ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้กับที่พักของพวกเขา เพิ่งลงจากรถ ก็ถูกคุณป้าคนหนึ่งลากไปข้างหนึ่งอย่างลึกลับ น้องพักไหม มีสาวน้อยคุณส่ายหัวปฏิเสธ หันหลังเดินคนเดียวไปตามถนนสายหลัก นี่เป็นเมืองเล็กๆ ถนนสายหลักมองเห็นได้จนสุดสายตา ถ้าจะพูดถึงความพิเศษที่นี่ นั่นก็เพราะป่าใหญ่ลิงนาน นักเดินทางแบกเป้ผ่านไปมาติดต่อกัน เดินไปได้ครึ่งทาง คุณเห็นบาร์เพลงโฟล์กแห่งหนึ่ง แม้ว่าจะเพิ่งเข้าค่ำไม่นาน แต่บาร์แห่งนี้กลับคึกคักอย่างน่าประหลาด ตอนกลางคืนที่ภูเขาจิ้นไม่จำกัดเวลา คุณเตรียมจะหาที่พักให้เรียบร้อยก่อน และในเวลานี้ เด็กหญิงคนหนึ่งเดินมาขวางทางคุณ พี่ชายกำลังหาที่พักอยู่ใช่ไหมคะ พักที่บ้านหนูได้ไหมคะ ห้องที่บ้านหนูสะอาดมากเลยนะคะ คุณหยุดเดิน ย่อตัวลงลูบหัวเด็กน้อย ที่บ้านหนูมีของอร่อยๆไหม ถ้ามีก็จะพักที่บ้านหนูนะ ในตอนนั้นสายตาของคุณแวบแปลกใจ เพราะคุณได้สัมผัสผ่านฝ่ามือ และพบว่าเด็กหญิงคนนี้มีหลักฐานทางจิตวิญญาณ บนโลกที่ขาดแคลนพลังงานจิตวิญญาณ การที่ยังมีคนที่มีหลักฐานทางจิตวิญญาณได้ถือกำเนิดขึ้นมา ถือเป็นเรื่องที่หายากมาก เด็กหญิงไม่รังเกียจการกระทำของคุณ เธอรีบพูดว่าพ่อของฉันทำอาหารอร่อยมาก ในเมืองเวลามีงานเลี้ยงพ่อของฉันจะถูกเชิญไปเป็นหัวหน้าพ่อครัว งั้นฉันจะพักที่บ้านคุณ ทั้งสองคนเดินเข้าไปในโฮมสเตย์แห่งหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็กแหงนหน้าขึ้นเหมือนกำลังอวด เสียงของเธอเหมือนนกไนติงเกลร้องเรียกแม่ ฉันพาลูกค้ามาแล้ว ผู้หญิงที่เคาน์เตอร์ยิ้มกว้างและเงยหน้าขึ้น ลูกของแม่เก่งที่สุดเลย ดูเหมือนเด็กผู้หญิงที่ดึงมือตัวเองอยู่ตลอด ปรากฏว่าคุณชื่อลัวลัว ลัวลัวดูไม่ค่อยมีความสุข เธอทำปากจูแล้วพูดว่าแม่ ชื่อของฉัน ฉันตั้งใจจะบอกพี่ชายด้วยตัวเอง เศรษฐีมองดูลูกสาวของตัวเอง ปรากฏว่าเธอจับมือแขกคนนี้ไว้ตลอด ใจรู้สึกประหลาดใจมาก เพราะเธอรู้ดีถึงนิสัยของลูกสาว แม้แต่คนที่คุ้นเคยกันดี ก็อาจจะไม่ยอมเข้าใกล้กัน หลังจากลงทะเบียนบัตรประชาชนแล้วคุณก็โอนเงินจ่ายค่าห้อง 200 บาทต่อคืนในสถานที่แบบนี้ถือว่าถูก เด็กหญิงน้อยอาสาพาพี่ชาย ฉันจะพาคุณไปที่ห้อง รอพ่อกลับมาทำอาหาร ฉันจะเรียกคุณเข้าห้อง คุณนอนลงบนเตียง ทันใดนั้นก็รู้สึกง่วงนอน ตั้งแต่มาถึงโลกนี้ คุณก็เหมือนน้ำมากขึ้น ก่อนหน้านี้ที่เทียนเจียนใต้ไม่นอนเป็นร้อยปีก็เป็นเรื่องปกติ แต่ดูเหมือนว่าต้องรีบหาสิ่งวิเศษ เพื่อซ่อมแซมร่างกายที่เสียหายนี้ ขณะนี้บนยอดเขาลึกลับแห่งหนึ่งในประเทศซากุระ ผู้นำสูงสุดของสมาคมนักรบจิ้นได้มาชุมนุมกันอีกครั้งกงสเวฮุยสวมชุดกิโมโนสีแดงเข้ม ผมดำของเธอถักเปียสูง ใบหน้าสวยงามอย่างน่าทึ่ง เธอพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เฮมูจุนและคุณฟางเฮ่หายตัวไป จากการประเมินเบื้องต้นพวกเขาเสียชีวิตแล้ว เราประเมินขีดความสามารถด้านข่าวกรองของสมาคมเลี้ยงลูกด้วยนมต่ำไป ชายตาบอดที่นั่งอยู่ข้างๆนั่งขัดสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดในโลกใต้ดินที่เย็นชา การสูญเสีย นักรบระดับ S2 คนในครั้งเดียวเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ คุณสเวฮุย ความล้มเหลวของการปฏิบัติการครั้งนี้ คุณต้องรับผิดชอบทั้งหมด ในที่ประชุมมีผู้แข็งแกร่งหลายสิบคนที่นิ่งเงียบ คนที่กล้าตำหนิท่านหญิงแห่งตระกูลมิยาโกะ นอกจากมุโตะทาเกฮิโกะศิษย์เอกของเคนเซโทคุงาวะ อิจิโร่ ก็ไม่มีใครอีกแล้ว มุโตะทาเคฮิโกะกล่าวต่อว่าตามกฎของที่ประชุม คุณยูกิฮิระควรจะลาออกจากตำแหน่ง มิยาโกะยูกิฮิระลุกขึ้นยืน โอกาสสุดท้าย ฉันจะนำผู้คุ้มกันครอบครัวไปยังประเทศจีน เพื่อสืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตของท่านโทกุงาวะ ชูตาตามคนในเผ่า ฉันจะฆ่าตัวตายทันที ในห้องนั่งเล่นของบ้านเลขที่ 1403 สวนกุหลาบโอเอซิสจิงโจวสองคนจากครอบครัวสู้นั่งดูทีวีบนโซฟา สู้อี้หยานสวมชุดนอนสีชมพูน่ารัก กอดตุ๊กตาไว้ มองไปทางประตูเป็นระยะ เขายอมรับคำขอของโจจิงและแม่ของคุณ และย้ายกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้ง เสี่ยวทั้งทำไมเขายังไม่กลับมา เจียงถังกินมันฝรั่งทอด พูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณคิดถึงพี่ต้าหลี่หรือเปล่า ถ้าคิดถึงเขาก็โทรหาเขาเลยสิ ผู้ชายไม่มีใครปฏิเสธผู้หญิงที่กล้าแสดงออกได้หรอก ซูย่อนหน้าแดงเล็กน้อย ฉันไม่ได้คิดถึงเขาเลยนะ แค่สงสัยว่าเย่ฟานตอนนี้เกลียดฉันหรือเปล่า แม้แต่การกลับมาอยู่ก็เพราะความช่วยเหลือของแม่ ไม่หรอก พี่ต้าหลี่ไม่ใช่คนขี้แค้นแบบนั้น ฉันคิดว่าคุณกับพี่ต้าหลี่เป็นคู่ที่ขัดแย้งกันแต่มีความสุข บ้านนี้ไม่มีคุณมาทะเลาะกับเขา ฉันรู้สึกไม่คึกคักเลย หลังจากได้ยินเซี่ยซูหยานรู้สึกสงสัยเล็กน้อยกับเสี่ยวถัง คุณไม่ใช่บอกว่าชอบพี่ต้าหลี่เหรอ ทำไมเอ๊ะ นั่นก็ไม่ส่งผลต่อการแข่งขันที่ยุติธรรมของเรา เที่ยงคืนดวงอาทิตย์ตก เมืองเล็กๆเงียบสงบ คุณที่กำลังหลับลึก จู่ๆก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่คืบคลานเข้ามา คุณค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาของคุณเปล่งประกายแปลกประหลาด ความเย็นที่คืบคลานเข้ามานี้ กลับมีพลังจิตอ่อนๆปะปนอยู่ คุณควบคุมพลังจิตแผ่กระจายออกไป และก็พบเจอได้อย่างรวดเร็ว แหล่งที่มาไม่นึกถึง ความเย็นนี้ กลับมาจากตัวของลั่วลั่วเขาด้วยตัวคนเดียว ทำให้อุณหภูมิของทั้งโฮมสเตย์ลดลงอย่างรวดเร็วคุณสวมเสื้อผ้าและมาที่ห้องของลั่วลั่วยกมือขึ้นเคาะประตูเบาๆไม่นานประตูก็เปิดออกแม่ของหลัวหลัวตาลอยแดงยิ้มแห้งๆแล้วพูดว่าสวัสดีลูกค้า เมื่อกี้เห็นคุณเหมือนหลับอยู่เลยไม่ได้เรียกอยากทานอาหารไหมคะคุณพูดความจริงมาเลยฉันสังเกตเห็นว่าสถานการณ์ของหลัวหลัวแย่มากเลยแวะมาดูใบหน้าของเศรษฐีเต็มไปด้วยความกังวลห้องทั้งสองอยู่ห่างกันขนาดนี้อีกฝ่ายรู้ได้อย่างไร ก่อนที่ภรรยาจะพูดอะไรคุณพูดอีกครั้งว่าให้ผมเข้าไปดูก่อนเถอะเศรษฐีลังเลเล็กน้อยแล้วก็หลีกทางให้เพราะสถานการณ์ของลูกสาวทำให้ทั้งคู่หมดหนทางแล้วเขาคิดว่าเย่ฟานคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยความหวังเล็กๆเขาจึงให้คุณเข้ามาภายในห้องเปิดเครื่องปรับอากาศร้อนสุดกำลังหน้าต่างปิดสนิทลั่วลั่วนอนอยู่บนเตียงเล็กๆห่มผ้าหลายชั้นเหลือเพียงศีรษะโผล่ออกมาใบหน้าที่เคยชมพูกลายเป็นซีดขาวใบหน้าของเขายังมีน้ำแข็งเกาะอยู่ริมฝีปากของเขาสั่นเทาอย่างต่อเนื่องคุณไม่สามารถช่วยเขาได้คุณดึงผ้าห่มที่คลุมตัวเขาออกพ่อของโลโลถามคุณว่าคุณกำลังทำอะไรคุณตวาดเขาอย่างรุนแรงการห่มผ้าให้โลโลในตอนนี้จะทำให้ความทุกข์ทรมานของเขาเพิ่มขึ้นเท่านั้นจากนั้นคุณก็ปิดแอร์แล้วเปิดหน้าต่างได้ยินคำพูดของคุณพ่อของหลัวหลัวพูดไม่ออกเขาไม่เข้าใจหลักการเหล่านี้เลยพี่ชายคุณมีวิธีช่วยหลัวหลัวไหมเขายังเด็กแต่ต้องทนทุกข์กับความเจ็บป่วยนี้ผมเป็นพ่อแต่ทำอะไรไม่ได้เลยคุณไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตนิ้วมือของเขาสัมผัสเบาๆที่หน้าผากของหลัวหลัวพลังจิตจำนวนมากไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาในวินาทีถัดมาความเย็นที่แผ่ออกจากตัวหลัวหลัวก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งคู่จ้องมองด้วยความประหลาดใจไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ร้องไห้ด้วยความดีใจมองมาที่คุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณแต่คุณกลับรู้สึกถึงความผิดปกติเพราะคุณพบว่าโลโลกลับมีหลักฐานที่ใกล้เคียงกับสุดยอดหากอยู่ในโลกแห่งการฝึกฝนนี่จะเป็นคุณสมบัติของหลักฐานที่หาได้ยากในรอบหมื่นปีองค์กรชั้นนำต่างๆคงจะแย่งชิงกันอย่างบ้าคลั่งแต่ในร่างกายของโลโลไม่มีพลังจิตแม้แต่น้อยและเวลาเที่ยงคืนเป็นช่วงที่พลังหยินแข็งแกร่งที่สุดพลังหยินเป็นพลังแห่งความเย็นเหมือนกับเงา กระตุ้นให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงน่าจะไม่เกิน2 ปีลั่วลั่วจะถูกทรมานจนตายวิธีเดียวคือให้ลั่วลั่วฝึกฝนแบบเดียวกับคุณกลายเป็นนักฝึกฝนแต่บนโลกนี้พลังงานธรรมชาติขาดแคลนไม่สามารถตอบสนองความต้องการในการฝึกฝนของผู้ฝึกฝนน่าเสียดายที่เด็กน้อยคนนี้ไม่ได้เกิดในที่ที่เหมาะสมถ้าเธออยู่ในโลกแห่งการฝึกฝนความสามารถของเธอในการฝึกฝนถึงระดับต้นเหตุก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปทำให้เกิดความคิดที่จะรับเธอเป็นศิษย์หลังจากที่พลังงานไหลเข้าสู่ร่างกายของหลัวหลัวไม่นานเธอก็ค่อยๆลืมตาขึ้นเหนื่อยล้าพยายามยิ้มให้พี่ชายคุณช่วยฉันไว้ใช่ไหมขอบคุณนะคุณยิ้มเบาๆนอนหลับสักพักก็จะดีขึ้นเด็กหญิงที่เหนื่อยล้ามากได้ยินคำนี้แล้วก็ยิ้มออกมาหลับตาลงและหลับไปอย่างสนิทพ่อของลั่วลั่วกำลังจะพูดอะไรคุณทำท่าห้ามไว้ก่อนแล้วก็หันหลังออกจากห้องไป ห้องโถงของเกสต์เฮาส์หญิงชราถามเอินรันด้วยความตื่นเต้น ลูกสาวของฉันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณพูดอย่างเย็นชา ในช่วงไม่กี่วันมานี้อาการนี้จะไม่เกิดขึ้น พ่อชราพูดด้วยความตื่นเต้นขอบคุณมากครับ ลูกสาวของฉันมีอาการแบบนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาล ไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงได้เลย คุณมีวิธีรักษาลูกสาวของฉันให้หายขาดไหม ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ ในไม่กี่วันนี้โรคร้ายของลั่วลั่วจะไม่กลับมาเป็นอีก พรุ่งนี้ฉันจะต้องเข้าไปในภูเขา ทุกอย่างรอให้ฉันออกมาจากภูเขาก่อนแล้วค่อยว่ากัน แต่จากที่ฉันเห็นอาการของเด็กน้อย น่าจะเป็นมานานแล้ว ประมาณ1 ปีในช่วงนี้ มีใครบางคนช่วยรักษาโรโรไว้ใช่ไหม คุณสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นการรักษา ได้ยินคำนี้ทั้งคู่ก็มองหน้ากัน ประหลาดใจมากคุณผู้มีพระคุณพูดถูกแล้ว ก่อนหน้านี้ มีหมอจีนเร่ร่อนคนหนึ่งชื่อหลอซานเจิน พักอยู่ที่บ้านฉัน เขาช่วยรักษาโรโรไว้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นคุณก็เริ่มสนใจ เพราะการปะทุของพลังที่รุนแรงถึงขีดสุด ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ฝึกฝนทางจิตวิญญาณ แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมความรุนแรงในตัวของลั่วลั่ว พลังเย็น คุณถามว่าชื่อของคนนั้นคืออะไร ชายคนนั้นยิ้มขม เราไม่รู้ชื่อของหมอแผนโบราณท่านนี้ รู้แค่ว่าเขามีนิสัย พวกเรามักเรียกเขาว่าเก๋า เขามักจะมาเร็วและไปเร็วทุกครั้ง นอกจากให้การรักษาโลโลฟรีแล้ว เขาแทบจะไม่หยุดอยู่ในลอสแอนเจลิส เมื่อได้ยินเช่นนี้คุณก็ขมวดคิ้วโลกนี้ยังมีคนดีแบบนี้อยู่หรือ แต่คุณก็ไม่คิดมากกับเรื่องนี้ เพราะยังมีเรื่องสำคัญอื่นที่ต้องทำ คุณถามว่าพวกคุณอาศัยอยู่ในลอสแอนเจลิสมาตลอด ใช่เราอาศัยอยู่ที่นี่มา3ชั่วอายุคนแล้ว แล้วคุณน่าจะรู้จักป่าใหญ่ทางใต้ของภูเขา ที่ไหนที่อันตรายที่สุด ชายคนนั้นลังเลสักครู่ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา จึงตอบว่าเทือกเขาไอหลาว ผ่านเมืองเล็กๆไป1 กิโลเมตร นี่คือบริเวณรอบนอกของป่าใหญ่หลิงหนาน หลังจากเข้าป่าแล้วให้เดินไปทางทิศตะวันออกเรื่อยๆ ประมาณ 20 กิโลเมตรจะมีหนองน้ำแห่งหนึ่ง หนองน้ำนี้เต็มไปด้วยแก๊สพิษ หลังจากผ่านหนองน้ำไปแล้วจะเห็นเทือกเขาไอเหลา เทือกเขาแห่งนี้ล้อมรอบเหมือนกรงขัง เมื่อมีลมพัดเสียงสะท้อนจะฟังดูเหมือนเสียงคร่ำครวญ จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ พี่ผมแนะนำให้คุณคิดให้ดีๆ แม้ว่าจะไปก็ต้องเตรียมมันฝรั่ง กำมะถันหน้ากากกันสารพิษ เซรุ่มปฐมพยาบาลและอื่นๆไม่มีอะไรที่ขาดได้ แต่ในเมืองของเราทรัพยากรมีจำกัด บางอย่างเราไม่สามารถเตรียมได้เลย ไม่เป็นไรผมแค่สงสัยถามเล่นๆ คุยกันอีก 2-3 ประโยค เธอก็ไปที่ห้องครัวหยิบอาหาร แล้วกลับไปที่ห้องของตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น น้ำค้างยังไม่แห้งสนิท เธอก็เดินทางเข้าป่า เป้าหมายของเธอชัดเจนคือเทือกเขาไอหลาว ทุกที่ที่สามารถเกิดสมบัติวิเศษได้ ล้วนมีความพิเศษเฉพาะตัว ในโลกของการฝึกฝนอมตะ เครื่องรางส่วนใหญ่มักจะมีสัตว์วิเศษคู่หู ซึ่งมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดา แม้ว่าโลกมนุษย์จะไม่มีสัตว์วิเศษ แต่สัตว์ป่าที่แข็งแกร่งก็คงมีไม่น้อย คุณเดินไปทางตะวันออก2 ลี้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคำรามดังขึ้น เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ มันคือหมีที่ขวางทางบนถนนเมื่อวานนี้ ไม่คิดว่าจะมีโชคชะตากับสัตว์ร้ายตัวนี้ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้คุณก็เกิดความคิดขึ้นมาหมีดำตัวใหญ่ยักย้ายตัวนั้นกำลังก้มลงกัดเหยื่อเหยื่อของมันคืองูเหลือมขนาดแขนเพิ่งร้องเสียงดังออกมาหมีดำตัวใหญ่ตกใจเพราะมันเห็นมนุษย์คนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากนั้นและยังดูคุ้นๆอีกด้วยเมื่อจำคุณได้ หมีดำตัวนั้นแทบจะร้องไห้ออกมาหันหลังแล้ววิ่งหนีอย่างรวดเร็วแม้แต่อาหารก็ไม่สนใจแล้วคุณยิ้มอย่างพอใจ ในชั่วพริบตาเขาก็กลายเป็นเงาและพุ่งออกไปหมีดำวิ่งอย่างสุดกำลังหันมามองแล้ววิ่งเร็วขึ้นมันไม่เข้าใจจริงๆทำไมมนุษย์ถึงวิ่งได้เร็วขนาดนี้คุณก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวตอนนี้คุณแซงมันไปแล้ว จากนั้นคุณหันตัวอย่างรวดเร็วคุณเผชิญหน้ากับหมีดำที่วิ่งเข้ามาด้วยความสงบเห็นดังนั้นหมีดำจึงคำรามเสียงดังและพยายามจะพุ่งชนคุณในขณะที่มันเข้าใกล้คุณคุณยกมือขึ้นปัดเบาๆร่างกายขนาดใหญ่ของหมีดำมันก็กลิ้งไปด้านหลังมันไม่กล้าลุกขึ้นอีก ยิ่งไม่กล้าที่จะหนีคลานอยู่บนพื้นร่างกายสั่นสะท้านและครางเบาๆคุณเดินเข้ามาพร้อมกับหัวเราะและด่าว่าถ้าตั้งแต่แรกเป็นแบบนี้ฉันก็คงไม่ต้องทำอะไรกับคุณหรอกช่วงนี้คุณก็ทำตัวดีๆให้ฉันขี่ไปก่อนสักพัก คุณยื่นมือไปลูบหัวหมีดำแต่เบาๆด้านบน สายธารแห่งจิตวิญญาณอันเบาบางตูลู่พูดขึ้นมาทันทีวันนี้สำหรับเธอคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ในอนาคตโปรดจำไว้ว่าอย่าทำร้ายผู้อื่นเธอดำเหมือนถ่านหินเลยฉันจะเรียกเธอว่าเหมยฉิวแล้วกันลุกขึ้นเถอะเราต้องออกเดินทางแล้วไม่รู้หรือว่าที่นี่พลังจิตได้เปิดทางให้หมีดำแล้วในอนาคต มันจะกลายเป็นผู้ปกครองเพียงหนึ่งเดียวของป่าดงดิบทางใต้แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องของอนาคตหมีดำพยักหน้าเหมือนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างจากนั้นร่างกายอันใหญ่โตของมันก็ลุกขึ้นคุณกระโดดขึ้นไปบนหลังของมันชี้ไปทางทิศตะวันออกและสั่งให้เกาะเดินไปทางนั้นทันใดนั้นหมีดำตัวใหญ่ก็วิ่งผ่านป่าไปค้นหาตลอดทางคุณเดินหน้าไปอย่างไม่เร็วนักไม่นานก็หิวหาที่กว้างๆแห่งหนึ่งคุณตบหลังหมีดำเบาๆถ่านหินหยุดฟังคำสั่งหลังจากที่เธอกระโดดลงมาเธอพูดว่าไปหาอาหารกินเองก่อนกินอิ่มแล้วค่อยเอาอะไรมาให้ถ่านหินพยักหน้าตามคำสั่งแล้วก็หันไปหาอาหารใช้เวลานี้เธอได้หลอมยาวิเศษธรรมดาที่นำมาเพื่อเสริมพลังบางส่วนเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวหลังจากเสร็จสิ้นคุณลุกขึ้นและปัดฝุ่นออกจากตัวคิ้วของคุณขมวดเล็กน้อยเมี่ยวฉิวหายไปนานแล้วทำไมยังไม่กลับมาหรือว่าสัตว์ตัวนี้จะใช้โอกาสนี้หนีไปคุณปล่อยพลังงานชั่วคราวออกไปและพบว่าห่างออกไปหลายกิโลเมตรเมี่ยวฉิวถูกจับโดยพลังอีก10 กว่าชนิดลมหายใจห้อมล้อมรอบตัวดูเหมือนว่าจะเจออันตรายแล้วคุณกระโดดออกไปทันทีในป่าเมี่ยวฉิวถูกกลุ่มคนล้อมไว้มันขู่คำรามใส่กลุ่มมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าชายวัยกลางคนพูดด้วยความหวาดกลัวสัตว์ร้ายตัวนี้น่ากลัวจริงๆครั้งก่อนฉันเกือบถูกมันโจมตีแล้วไม่คิดว่าจะเจอที่นี่อีกครั้งพวกนายช่วยฉันฆ่ามันทีฉันจะเพิ่มเงินให้ค่าตอบแทนของทุกคนจะเพิ่มเป็น2 เท่ามีคนตะโกนตอบรับว่าได้เลยเจ้านายคืนนี้จะย่างตีนหมีให้เจ้านายกินทุกคนพร้อมกันจัดการหมีตัวนี้ให้เรียบร้อยง่ายๆทุกคนกำลังเตรียมตัวที่จะพุ่งเข้ามาคุณก็ตกลงมาที่พื้นอย่างกระทันหันใช้ร่างกายของคุณเป็นเกราะป้องกันหน้าหมีดำตัวใหญ่